งานนี้เกิดจากความร่วมมือกันของจังหวัดแพร่ การกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแพร่ พร้อมกับพี่น้องชาวแพร่ที่ให้การต้อนรับนักกีฬาทุกท่านอย่างอบอุ่นทีเดียวนะครับสามารถปรบมือดังๆให้กับความอบอุ่นในวันนี้ด้วยนะครับ บางคนบอกว่าวันนี้อากาศอบอุ่นจริงๆนะครับ นอกจากอบอุ่นสวัสดีท่านผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศที่เราจะได้รับทราบถึงงานครั้ง
นะคะท่านผอ.ชลประทาน ท่านนายกนะคะเทศบาลช่อแฮแล้วก็ ท่านผอ.การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะเพื่อนการกีฬาไตรภาคีนะคะให้ไตรกีฬานะคะให้มีการจัดการแข่งขันที่จังหวัดแพร่สามครั้งที่ผ่านมารวมทั้งครั้งนี้เนี่ย เปิดปุ๊บนะคะจำนวนผู้สมัครก็จะเต็มยอดมาโดยตลอดนะคะเพราะฉะนั้นถามว่า แต่สิ่งที่สำคัญก็คือภูมิประเทศของพื้นที่ที่จัดเนี่ย ที่ ยังปลอดภัยนะคะได้อยู่นะคะ รวมทั้งเส้นทางในการปั่นจักรยานของนักกีฬา เป็นกีฬาประเภทที่สามก็เป็นเส้นทางที่สวยงาม
ท่านนายกสมาคมสตรีจังหวัดแพร่ด้วยนะคะท่านที่ปรึกษาท่านเลขาท่านนายกอบตอบจจังหวัดแพร่ค่ะ ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขค่ะตัวแทนท่านสาธารณสุขจังหวัดสินทบจิตใจนะคะท่านสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะคะต้องเรียนว่าการจัดไตรกีฬาของจังหวัดแพร่อย่างที่ท่าน รองยุทธยาได้เรียนนะคะว่าเราจัดปีนี้เป็นปีที่สี่นะคะซึ่งครั้งแรกเราจัดที่บึงยมหลงนะคะบึงยมไม่กี่ท่านเพราะว่าตามเขาไม่ทันนะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยเราจัดอีกปรากฏว่าคนแพร่ก็ได้ลงทะเบียนนะคะรวม
ครับ สมัครไม่ทันครับ
พี่น้องประชาชนได้ว่ายน้ำได้ขี่จักรยานได้วิ่งในโอกาสเดียวกัน แล้วก็ ขอให้คนเมืองแพร่ได้มาลงทะเบียนมากขึ้นนะคะก็พื้นที่ได้มากขึ้นแล้วก็มีประชาชนมาเล่นมากขึ้น แล้วก็ทำให้ชื่อเสียงของจังหวัดแพร่เราเพราะทุกครั้งที่เราจัดเนี่ยค่ะ พวกที่ชอบไตรกีฬาก็จะจ้องนะคะก็จะมาก็จะลงทะเบียนเราก็จะทำให้การท่องเที่ยวเราดี
กีฬาขึ้นนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว sport tourism นะคะของจังหวัดแพร่เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะของจังหวัดแพร่ ก็ คาดว่าในการแข่งขันครั้งนี้ก็จะฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่ให้มี มูล
ร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็เริ่มทำการจัดสรรน้ำแล้วก็ใช้น้ำปีแล้วนะครับ แล้วก็มีความจุอ่างเนี่ยอยู่ที่ สิบ ล้านนะครับ ซึ่ง งาน organize นะครับ แล้วก็ทางสมาคมกีฬาเป็นอย่างดีนะครับ ก็ทางชลประทานเราก็ปรับสะดวกแล้วก็ปลอดภัยกับนักกีฬานะครับในการแข่งขันนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันการ เป็นอันตรายต่างๆนะครับสำหรับในการแข่งขันกีฬานะครับ เพราะว่าระดับน้ำแต่ละปีเนี่ยจะ ไม่ไม่เท่ากันนะครับ
ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบว่า ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมเราจะมี ไตรกีฬาในพื้นที่ ก็จะเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นอปพลหรือว่า
ล้านนานะคะเพราะนั้นจังหวัดแพร่นะคะนอกจากมีการจัดงานไตรกีฬาแล้วเนี่ย พี่น้องที่เข้ามาร่วมแข่งขันกีฬานะคะรวมทั้งชาวจังหวัดแพร่นะคะจะทราบกันเป็นอย่างดีนะคะว่า เมืองแพร่เรามีมนต์เสน่ห์หลายๆเรื่องด้วยกันนะคะในวิถีล้านนาไม่ว่าเรื่องประเพณีวัฒนธรรมก็ดีรวมทั้งเรื่องสถานที่นะคะในนามของชาวจังหวัดแพร่ยินดีต้อนรับนักกีฬาไตรกีฬาและคณะทุกๆท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ
มากนะครับนี่คือหน้าตาของหมวกนะครับที่จะแจกให้สำหรับคนที่ช็อปชิมครบ หนึ่งพัน บาทนะครับขอเชิญทุกท่านได้บันทึกในการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานท่านนายกสมาคมสตรีคุณแม่ที่